ระบบอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านรถถัง HJ-8 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Red Arrow ถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารของจีน รวมทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างความก้าวหน้าทางวิศวกรรมกับการปรับตัวต่อความต้องการในสนามรบจริง หากมองย้อนกลับไปในช่วงที่เริ่มพัฒนา อาวุธชนิดนี้ถูกออกแบบขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความท้าทายในการรับมือกับรถถังและยานเกราะที่เริ่มพัฒนาอย่างต่อเนื่องในช่วงคริสตทศวรรษ 1970 ถึง 1980 ซึ่งเป็นยุคที่การแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารทั่วโลกกำลังดุเดือด จีนในเวลานั้นจำเป็นต้องมีระบบต่อต้านรถถังที่มีประสิทธิภาพและสามารถเทียบเคียงกับมาตรฐานสากลได้ การถือกำเนิดของ HJ-8 จึงไม่ใช่เพียงแค่อาวุธใหม่แต่ยังสะท้อนถึงการก้าวกระโดดทางวิทยาการและการเรียนรู้จากประสบการณ์ของมหาอำนาจทางทหารอื่นๆ HJ-8 มีลักษณะเด่นตรงที่เป็นระบบปล่อยนำวิถีแบบกึ่งอัตโนมัติ ใช้สายควบคุมการนำวิถี SACLOS ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเล็งเป้าหมายและปล่อยจรวดด้วยความแม่นยำสูง แม้ในระยะที่ไกลหลายกิโลเมตรก็ตาม ด้วยระบบนำวิถีที่เชื่อถือได้และโครงสร้างที่ทนทานต่อสภาพสนามรบ ทำให้อาวุธนี้ถูกใช้อย่างกว้างขวางไม่เพียงแต่ในจีน แต่ยังรวมถึงประเทศพันธมิตรและคู่ค้าที่เลือกนำเข้าไปเสริมกำลังทหาร จุดแข็งอีกประการของ HJ-8 คือการพัฒนารุ่นย่อยอย่างต่อเนื่อง เช่นรุ่นที่ติดตั้งหัวรบเจาะเกราะพลังสูง รุ่นที่มีระบบนำวิถีปรับปรุงให้ทนต่อมาตรการต่อต้านทางอิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งรุ่นที่สามารถติดตั้งบนยานพาหนะหรือเฮลิคอปเตอร์ได้ ความยืดหยุ่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของผู้ออกแบบที่มุ่งให้ HJ-8 สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์การรบที่หลากหลายและไม่หยุดนิ่ง เมื่อพิจารณาในมิติประวัติศาสตร์ HJ-8 ถูกนำไปใช้งานจริงในหลายสมรภูมิ ตั้งแต่ตะวันออกกลางไปจนถึงแอฟริกา ซึ่งการใช้งานเหล่านี้ทำให้โลกได้เห็นศักยภาพของมันในภาคสนามที่เต็มไปด้วยความท้าทาย บ่อยครั้งมีการรายงานว่าระบบนี้สามารถทำลายยานเกราะหรือหยุดยั้งการรุกของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปฏิบัติการในสถานการณ์จริงเช่นนี้ทำให้ HJ-8 กลายเป็นอาวุธที่ได้รับการยอมรับว่าเป็น Battle Proven หรือพิสูจน์แล้วว่ามีคุณภาพในภาคสนาม คำว่า Battle Proven ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆสำหรับอาวุธใดๆ เพราะต้องผ่านทั้งการทดสอบภาคสนามจริง ความเชื่อมั่นจากผู้ใช้งานและผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้ว่ามีประสิทธิผลต่อกลยุทธ์การรบ ดังนั้นการที่ HJ-8 ได้รับฉายานี้จึงเป็นเหมือนตราประทับคุณภาพที่ช่วยยืนยันความสำคัญของมันในประวัติศาสตร์การพัฒนาอาวุธต่อต้านรถถัง อีกหนึ่งมิติที่น่าสนใจคือแม้ HJ-8 จะเป็นอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อการรบ แต่ในบางโอกาสมันกลับถูกนำมาใช้ในบริบทเชิงสัญลักษณ์ เช่นการจัดแสดงในงานนิทรรศการทางทหารหรือการเดินขบวนพาเหรด ในกรณีที่เห็นอาวุธนี้ปรากฏบนขบวนพาเหรดโดยมีธงชาติไทยเป็นฉากหลัง สิ่งที่ผู้พบเห็นสัมผัสได้ไม่ใช่เพียงภาพของระบบอาวุธ แต่ยังเป็นการส่งสารถึงความสัมพันธ์ ความร่วมมือและการเคารพในศักยภาพของพันธมิตรทางการทหาร การจัดวาง HJ-8 ในฐานะบทบาทรองในพิธีการจึงเป็นเหมือนการตอกย้ำว่า แม้จะไม่ถูกนำมาใช้ในสถานการณ์จริงตรงนั้น แต่ก็ยังมีคุณค่าเชิงสัญลักษณ์และเชิงการสื่อสารที่ทรงพลัง การแสดง HJ-8 ในบริบทเช่นนี้ยังสะท้อนถึงแนวคิดทางยุทธศาสตร์อีกด้วย เพราะในการพาเหรดหรือการจัดแสดงทางทหาร สิ่งที่ถูกนำมาโชว์ไม่ได้หมายถึงการเตรียมพร้อมสำหรับการรบเท่านั้น แต่ยังสื่อสารถึงความมั่นคงความภาคภูมิใจและความเป็นเอกภาพของชาติที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนาและการครอบครองอาวุธยุทโธปกรณ์ เมื่อธงชาติไทยปลิวไสวอยู่เคียงข้าง HJ-8 ภาพดังกล่าวก็เป็นเหมือนการย้ำเตือนว่าการพัฒนาทางทหารไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ยังเชื่อมโยงกับตัวตนและเกียรติภูมิของประเทศ อีกประเด็นที่ควรค่าแก่การวิเคราะห์คือ การที่ HJ-8 ได้รับการพัฒนาและใช้งานยาวนานหลายทศวรรษ แสดงถึงความสามารถในการคงความทันสมัยและการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและสนามรบ จากอาวุธที่ออกแบบขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน มันกลับยังคงมีบทบาทในปัจจุบัน แม้จะไม่ใช่อาวุธล้ำสมัยที่สุดในโลก แต่ความสมดุลระหว่างต้นทุนที่คุ้มค่า ความง่ายในการใช้งานและประสิทธิภาพในการปฏิบัติการทำให้ HJ-8 ยังคงถูกเลือกใช้ในหลายกองทัพนี่คือบทเรียนเชิงประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องมีเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดที่สุดเสมอไป แต่อาวุธที่เชื่อถือได้ใช้งานง่าย และได้รับการพิสูจน์แล้วในสนามรบ ก็สามารถยืนหยัดและรักษาความสำคัญของตนได้ในระยะยาว หากมองลึกไปถึงความหมายทางสังคมและการเมือง การนำ HJ-8 มาแสดงในขบวนพาเหรดที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยยังสะท้อนถึงการเปิดกว้างในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และการสร้างภาพลักษณ์ของกองทัพไทยว่าเป็นกองทัพที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การแสดงอาวุธเช่นนี้ไม่ได้เป็นการบ่งบอกถึงการเตรียมพร้อมเพื่อการสู้รบโดยตรง แต่เป็นการส่งสัญญาณถึงความแข็งแกร่ง ความร่วมมือและความเชื่อมั่นของกองทัพในสายตาประชาชนและพันธมิตรต่างประเทศ การที่ HJ-8 อยู่ในบทบาทรองไม่ได้หมายความว่ามันถูกลดคุณค่า ตรงกันข้ามมันยิ่งตอกย้ำว่าแม้จะอยู่ในบทบาทที่ไม่ใช่แนวหน้า แต่ประวัติศาสตร์และความสำคัญของมันยังคงมีคุณูปการอย่างยิ่ง ในมุมมองของผู้ที่ศึกษาอาวุธและยุทธศาสตร์ทางทหาร HJ-8 จึงเป็นเสมือนตัวอย่างของอาวุธที่สร้างชื่อด้วยเวลา ไม่ได้เป็นเพียงของใหม่ที่ฉายแสงในช่วงสั้นๆ แต่เป็นสิ่งที่ถูกพิสูจน์และทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่าจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือ การได้เห็นมันในขบวนพาเหรดร่วมกับธงชาติไทยก็เหมือนการเล่าเรื่องผ่านภาพว่า อาวุธนี้ไม่เพียงแต่มีความหมายเชิงเทคนิคและยุทธศาสตร์ หากยังเชื่อมโยงกับความภาคภูมิใจและความเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การทหารที่ยาวนาน ดังนั้นการขยายความสำคัญของ HJ-8 Red Arrow จึงต้องมองทั้งในแง่มิติทางเทคนิคที่ทำให้มันกลายเป็นระบบต่อต้านรถถังที่มีชื่อเสียง แง่มิติทางประวัติศาสตร์ที่ทำให้มันได้รับการพิสูจน์ในสนามรบ และแง่มิติทางพิธีการที่ทำให้มันยังคงปรากฏตัวในบริบทเชิงสัญลักษณ์ แม้จะอยู่ในบทบาทรองก็ตามความสำคัญเหล่านี้รวมกันเป็นเส้นเรื่องที่สะท้อนถึงพลังของนวัตกรรม ความอดทนของเทคโนโลยีและคุณค่าทางสัญลักษณ์ที่ไม่อาจมองข้าม เมื่อธงชาติไทยโบกสะบัดเคียงข้าง HJ8 ในขบวนพาเหรดภาพดังกล่าวก็ไม่ได้เป็นเพียงภาพทางการทหาร แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความภาคภูมิใจในชาติสามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างทรงพลังและงดงาม การสร้างความเชื่อมโยงระหว่างภาพของขบวนพาเหรดที่มีระบบอาวุธอย่าง HJ8 หรือ Red Arrow กับการปรากฏของธงชาติไทยนั้น ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวขององค์การจัดวางองค์ประกอบเพื่อความสวยงามในเชิงพิธีการ แต่ยังเป็นเรื่องขององค์การสร้างอารมณ์ ความรู้สึกและความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า เมื่อมองเห็นภาพของธงชาติปลิวไสวอยู่เคียงข้างอาวุธในขบวนพาเหรด สิ่งที่สะท้อนออกมาคือความภาคภูมิใจ ความสามัคคีและความมั่นใจในศักยภาพของชาติที่ถูกส่งต่อไปถึงผู้ที่ได้เห็นภาพนั้น ไม่ว่าจะเป็นประชาชนในประเทศเองหรือผู้ที่เฝ้าติดตามอยู่ต่างแดนก็ตาม บรรยากาศขององค์การพาเหรดทางทหารมีพลังในการปลุกเร้าความรู้สึกของผู้คนอย่างมหาศาล เสียงกลองเสียงฝีเท้าของทหารที่ก้าวเดินพร้อมเพรียง เสียงประกาศที่ดังก้องในลำโพงผสมผสานกับภาพของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จัดเรียงอย่างสง่างาม สิ่งเหล่านี้ทำงานร่วมกันในการสร้างการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่สื่อสารมากกว่าคำพูดใดๆ เมื่อในฉากดังกล่าวมีธงชาติไทยปรากฏเด่นชัดพร้อมกับการแสดงของ HJ8 ซึ่งอยู่ในบทบาทรองภาพเหล่านั้นก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งที่มาพร้อมกับความสง่างามและความภูมิใจ ธงชาติไทยเองเป็นเครื่องหมายที่มีความหมายลึกซึ้งต่อหัวใจของคนไทยทุกคน มันไม่ใช่เพียงผืนผ้าที่มีสีสัน แต่เป็นตัวแทนของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเสียสละและความร่วมแรงร่วมใจของบรรพบุรุษที่สร้างชาติขึ้นมา การได้เห็นธงชาติปลิวเคียงข้างอาวุธยุทโธปกรณ์ในขบวนพาเหรดจึงทำให้ผู้ชมเกิดความรู้สึกว่าศักดิ์ศรีและความมั่นคงของชาติกำลังถูกตอกย้ำและแสดงออกต่อสายตาโลก มันไม่ใช่แค่การโชว์อาวุธแต่คือการประกาศถึงความพร้อมที่จะปกป้องสิ่งที่มีค่าที่สุด นั่นก็คือบ้านเมืองและประชาชน ในอีกด้านหนึ่ง HJ-8 ในบทบาทรองเชิงพิธีการก็มีส่วนสำคัญในการสร้างสมดุลของภาพรวม การที่มันไม่ได้ถูกจัดแสดงในฐานะพระเอกหลักของขบวน แต่กลับถูกนำมาเป็นองค์ประกอบร่วม สื่อสารถึงความจริงที่ว่าการสร้างความมั่นคงของชาติไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาวุธที่ทันสมัยที่สุดหรือรุนแรงที่สุดเสมอไป หากแต่เป็นการผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ ความต่อเนื่องและการยืนหยัดของสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่ามีคุณค่า อาวุธที่เคยอยู่แนวหน้ามาก่อนเมื่อถูกนำมาอยู่ในบทบาทรองกลับสะท้อนถึงความเคารพและการยอมรับในคุณูปการของมัน ภาพที่มีธงชาติไทยอยู่เบื้องหลังก็ช่วยยกระดับคุณค่าของอาวุธเหล่านี้ให้เป็นมากกว่าของแข็งไร้ชีวิต แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าแห่งชาติ ความเชื่อมโยงเชิงอารมณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างธงชาติและการแสดงอาวุธยังมีพลังในการสร้างความภาคภูมิใจให้กับประชาชน ภาพเหล่านี้ทำให้คนดูรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับกองทัพ และทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่าประเทศมีความพร้อมที่จะดูแลและปกป้อง การที่มีอาวุธเช่น HJ-8 อยู่ในขบวนแม้จะเป็นเพียงองค์ประกอบรอง แต่ก็เป็นการบอกว่าประเทศไม่ได้ละเลยคุณค่าของอดีตและพร้อมที่จะใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต ความต่อเนื่องนี้ทำให้คนรู้สึกว่าชาติไม่ได้เพียงวิ่งตามกระแสเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่ยังคงรักษาแก่นแท้ของความน่าเชื่อถือและความภักดีต่อรากฐานของตน การปรากฏของธงชาติไทยในฉากนี้ยังสื่อสารไปถึงโลกภายนอกด้วย ภาพที่ถูกเผยแพร่ไปยังต่างประเทศกลายเป็นเครื่องมือทางการทูตเชิงนุ่มนวล เพราะมันบอกเล่าเรื่องราวว่าประเทศไทยมีความเข้มแข็งมีเอกภาพและมีพันธมิตรที่ร่วมยืนหยัดเคียงข้าง แม้ว่า HJ-8 จะไม่ใช่อาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก แต่การแสดงมันอย่างภาคภูมิในขบวนพาเหรดโดยมีธงชาติไทยประกอบ ก็กลายเป็นการบอกว่าประเทศไทยให้คุณค่ากับทั้งมิติทางเทคโนโลยีและมิติทางสัญลักษณ์ ไม่ได้เพียงแค่โชว์อาวุธแต่ยังโชว์ความสัมพันธ์ความร่วมมือและความพร้อมในการปกป้องอธิปไตย เมื่อผู้ชมได้เห็นภาพเช่นนี้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ได้จำกัดอยู่ที่การชื่นชมความสง่างามของขบวน หากยังเกิดแรงบันดาลใจและความรู้สึกผูกพันกับชาติขึ้นมาในใจ เป็นความรู้สึกที่ว่าเราคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้ การที่มีธงชาติไทยอยู่ในภาพจึงไม่เพียงแต่สร้างบรรยากาศ แต่ยังสร้างสายใยทางอารมณ์ที่จับต้องได้ ในขณะเดียวกันกองทัพเองก็ได้สื่อสารกับประชาชนอย่างเงียบๆว่าพวกเขาอยู่ตรงนี้เพื่อปกป้องและพร้อมที่จะทำหน้าที่นั้นด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี ความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นยังอยู่ในแนวคิดเรื่องความสามัคคี ภาพของขบวนพาเหรดที่ทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไหวไปพร้อมกัน ตั้งแต่ทหารที่ก้าวเท้าอย่างพร้อมเพรียง ไปจนถึงอาวุธที่ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ และธงชาติที่ปลิวไปในทิศทางเดียวกัน ทั้งหมดนี้กลายเป็นการจำลองภาพของสังคมที่ก้าวเดินไปด้วยกันอย่างมั่นคง เมื่อ HJ-8 ถูกจัดอยู่ในตำแหน่งที่รองลงมาแต่ยังคงโดดเด่นพอที่จะมองเห็น มันก็กลายเป็นการยืนยันว่าแม้แต่สิ่งที่ไม่ได้อยู่แนวหน้า ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในความเป็นหนึ่งเดียวของชาติ ท้ายที่สุดภาพของ HJ8 เคียงข้างธงชาติไทยในขบวนพาเหรดจึงไม่ใช่เพียงการจัดแสดงทางทหาร แต่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของความเชื่อมั่นในตนเองของประเทศ เป็นการย้ำเตือนว่าความมั่นคงไม่ได้เกิดจากอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่ประชาชนทั้งชาติรู้สึกว่าตนเองเป็นเจ้าของธงชาติ เป็นเจ้าของกองทัพและเป็นเจ้าของอนาคตของประเทศภาพเหล่านี้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ชมรู้สึกว่าความเข้มแข็งของชาติอยู่ในมือของทุกคน ไม่ใช่เพียงในมือของกองทัพหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ และนั่นคือพลังที่แท้จริงที่ธงชาติและขบวนพาเหรดสามารถส่งต่อได้ ดังนั้นเมื่อขยายความสำคัญขององค์การสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างธงชาติไทยกับการแสดงของ HJ8 เราจะเห็นได้ว่ามันคือการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ระหว่างเทคโนโลยีทางการทหารกับความหมายทางสัญลักษณ์ และระหว่างกองทัพกับประชาชนภาพที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่การเดินพาเหรดธรรมดา แต่เป็นการเล่าเรื่องที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ความสามัคคีและความมั่นคงที่จับต้องได้จริงๆ